จดหมายเหตุกรุงศรี วันนี้เราเดินทางมายังวิหารพระมหามุนีที่วัดไทยวัฒนารามหรือวัดไทยใหญ่เพื่อมานมัสการพระพุทธมหามุนีซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่ชาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตากรวมถึงเพื่อนบ้านฝั่งเมียนมาให้ความนับถือศรัทธาครับกราบขอพรเป็นสิริมงคลแล้วเราเดินชมความสวยงามของวัดกันต่อครับวัดไทยวัฒนารามสร้างด้วยศิลปะแบบพม่าทั่วทั้งวัดตกแต่งลวดลายแกะสลักสีทองอย่างงามวิจิตรมีเสาหงส์และรูปสิงห์แบบพม่าประดับไว้อย่างอลังการนอกจากนี้ยังงามเด่นด้วยพระเจดีย์โกนาวินองค์สีทองอารามตาต้องยกให้เป็นที่เที่ยวยืนหนึ่งที่ควรไปเห็นด้วยตาตนเองของตัวเมืองแม่สอดก็ว่าได้ครับ ตอนต่อไปย่ำแดนอีสานกันที่อุดรธานีครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย